เอาละฮะกลับมาพบกับผม Setsuna Kawaguchi อีกเช่นเคยกับผมเกม Smash Legend ครับผมซึ่งเมื่อวานคารเมื่อซึ่งเมื่อวานคารที่ผ่านมาครับผม ผมทางตัวเกมได้มีการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม มามาครับผมพร้อมกับตัวละครใหม่พร้อมกับตัวละครใหม่ Legend ตัวใหม่คือ Snow ซึ่ง Snow นั้นเป็นสาย Assassin ครับผม แน่นอนว่าก็ต้องเน้นความรวดเร็วในการโจมตีอยู่แล้ว เพราะว่าตัวตัวนั้น เพราะตัวตัวนั้นเน้นการโจมตีที่รวดเร็วมาก เน้นการฆ่าศัตรูและโจมตีด้วยความรวดเร็ว และและทางเดียวที่จะเอาสโนว์ได้ในตอนนี้คือ ทำ Smash Pass ครับผมแต่ว่า แต่ว่าคนที่คนที่จะรับมันได้นั้นก็ต้องก็ต้องจ่ายด้วยต้องจ่ายด้วยเพชรอะนะ หรือไม่ก็ซื้อ Smash Pass แบบครบแบบครบถ้วนมาเลยทั้งด้านบนทั้งด้านบนฟรีกับด้านเสียเงินนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวของสโนว์นั้นคุณจะได้รับ คุณจะได้รับตรงที่ในส่วนของเลในของเลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไปของผมผม Smash Pass ครับผมนะฮะตัวของสโนว์นั้น ตัวของสโนว์นั้นคุณจะได้คุณจะได้ในที่ได้ตอนที่เลเวล ยี่สิบห้า ของ Smash Pass นะเองนะผม แต่สำหรับแต่สำหรับคนที่เล่นสายฟรีนั้นคงไม่รู้ว่าก็คงไม่ก็คงไม่มีทางอื่นนอกจากจะทำ Smash Pass แบบเสียเงินนะนะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะเอาตัวสโนว์แบบสโนว์แบบฟรีๆอาจจะอาจจะยังไม่ได้มีตอนนี้ อาจจะมีให้อาจจะมีให้ในได้ในอนาคตนะผม แล้วก็โหมดใหม่โหมดใหม่ของโหมดใหม่ของเกมนี้ก็มาครับผมคือสงครามเก็บเกี่ยวนะครับผมเป็นแบบทีมเป็นแบบเก็บเกี่ยวทีมนะครับผม ผมซึ่งซึ่งตอนนี้ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับผมต้องรออีกประมาณสองวันนะครับผมก่อนมันจะเปิด ใช่ครับรออีกสองวันก่อนมันจะเปิด แล้วก็เกมนี้แล้วเขาเขาก็แค่ไขบั๊กในส่วนของส่วนของ ในส่วนของเสียงมาแล้วผม ใช่ฮะในเสียงเสียงในส่วนที่ขาดหายไปเขาก็เติมมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เขาพูดไปหมดแล้วมั้งว่าอัปเดตตอนนี้มีอะไรบ้าง ตอนนี้คง ตอนนี้ก็คงต้อง เข้าไปเล่นแล้วล่ะ ใช่ครับ ตอนนี้ก็คงเข้าไปเล่นแล้วฮะ ซึ่ง Smash Pass ในซึ่ง Smash Pass ในช่วงนี้ก็จะเน้นในการเอาในการเอาตัวสโนว์เป็นหลักนะถ้าคนสำหรับคนที่เสียเงินนะนะ ใช่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ขอลองสโนว์ก่อนเลยละกัน ซึ่งตัวของสโนว์นั้นจะมีการโจมตีอยู่ประมาณ หนึ่ง อยู่ประมาณสี่จังหวะครับผมประมาณสี่จังหวะ ซึ่ง skill ของสโนว์นั้นมีสอง skill skill แรกจะเป็นการพุ่งไปฟัน หลายฮิตมาก แล้วก็ แล้วก็ถ้าเราจับจังหวะดีๆ เราจะเราจะใช้ได้ เราจะเราจะคุมคุมทางของมันได้ครับผม อย่างเช่น หนึ่งแล้วก็ แล้วก็ skill ไม้ตายของหมอนี่จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วครับผม แต่ว่าก็ต้องฟันก่อนนะ ใช่ครับ ต้องฟันศัตรูก่อน แล้วก็เจ้าหมอนี่ก็มี combo ของมันเองด้วยครับผม ใช่ครับ combo ของมันเองนะครับผม แต่ก็ต้องใช้ตัวของไม้ตายของหมอนี่ด้วยฮะ กด skill หนึ่งแล้วก็พุ่งเข้าไปหา ถ้าหากทำทันนะ ซึ่งมันจะเร็วมาก ซึ่งตัวละครสโนว์คิดว่าน่าจะ ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้เทคนิคในการเล่นพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าทั้งรวดเร็วแถมแถมอาจจะคุมได้ยากสักเท่าคุมได้ยาก ถ้าใครหากถ้าใครยังไม่ชินกับ ถ้าใครยังไม่ชินกับสาย assassin พอ คือ ส่วนการโจมตีของมอนนี่น่าจะมีสองจังหวะเหมือนเดิมครับผมกระโดดตีสองจังหวะ แล้วก็ส่วนแล้วก็ส่วนการโจมตีจากโจมตีจากการเกาะก็คงมีแค่จังหวะเดียว ฮึบ ฮึบ ฮึบอืม part นี้ก็คงต้องขอไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกัน part หน้าสำหรับเกม Smash พาเกม Smash Legend นะผม แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นของผม และไม่พลาดที่จะรับชมมันเตรียมกด Like กด Sub และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ทั้งคลิปทั้งช่องของผม แล้วก็รวมถึงเพจ Facebook ที่อยู่ใต้สคริปต์นี้นะครับผมเพื่อที่เพื่อนๆของท่านนั้นจะได้ติดตามคลิปของผมด้วยนะฮะ คลิปที่ผมจะลงในตอนบ่ายสามครึ่งนะผมของทุกวันของทุกของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ สำหรับ part นี้คงต้องบอกลาครับไปก่อนนะผมสวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับใน part หน้าผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับผม เดี๋ยวเจอกันฮะ